อืม
จะเอาไปแปลงผ้าขี้เลี้ยวจะไปแปลงผ้าเจ็ดมืออะไรอย่างก็แล้วแต่ข้าขอเตอะขอ
ประเดี๋ยวนี้ตัวเก่านี่ก็ทรมานขนาด
เออ
มีกับใบตองโป๊กขลำ
โอ้ย เนี่ยใดมันเนาะ
เออเอ้ย
ก็เป็นคนตุกบ่ได้เป็นคนมีอย่างเปิ้นหรอ
มีเฟืองเดียวจะเอาไปซื้ออย่างเปิ้นบักขายฮือซักอย่าง
เจ้า
กืดแล้วกืดแหม
อืม
ก็ไปหันใส่ อย่างพระสงฆ์องค์เจ้าที่เปิ้นเดินทางลัดเลาะป่าเขา
เจ้า อืม
สามเดือนได้จำได้ย่างเข้าพรรษา
เออเตือบ
เดินลัดป่าลัดหนามมา
อืม
สปงสบงปุด
บง โดนหนามวักเนาะ
เออขาดโอ้หากึดได้ละ
อืม
หาจะซื้อเข็มกับได้ดีกว่าเนาะ
เออ ตั้งอกตั้งใจ
แม่น
เจ้า
เอาไปฮื้อเปิ้นยิบฮื้อเปิ้นเย็บ
เออ
ซ่อมแซมฮื้อพระสงฆ์องค์เจ้าดีกว่า
โอ้สมัยนั้นนี่มันก็เขียมนักเกเนาะ
อ่า เอาเตอะเฟืองนี่นะ
เจ้า
หาจะไปขอซื้อเข็มกับได้แล้วกันเนาะ
อ่าจะเอาไปห่วมกับพ่อเศรษฐีเปิ้นนี่เนาะ
หาจะ เออจะถวายตานต้นกฐินกับมหาเศรษฐีเนาะ
เจ้า อืม
เพื่อจะได้บุญกับเปิ้นพ่องเฮามีมกอี้เฮากับตานเต้าอี้
เจ้า เจ้า
มีน้อยตานน้อย
มีนักตานัก
สละกำลังทรัพย์
เจ้าสละกำลังใจ กำลังกายเนาะด้วยความตั้งอกตั้งใจของไอตินาบาล
<laughs> อ่า อ่า
มันก็เลยเอาสตางค์ที่มันได้มาเนี่ย
อ่า
ไปซื้อเข็มกับได้
แม่นลัง
แล้วเรื่องราวก็จบลงเพียงแค่นี้
บ้าจบเตื้อ
มาจบเถอะค่ะ
ไปจบเตื้ออะไร
ก็ได้ว่าจบตึกนี้
หลังจากนั้นตุกขตะคือใดก็เลยจะเอาเงินบาทนี้
เจ้า
เนาะ
อ่า
ไปซื้อเข็มกับได้
ได้มาละอืม
หลังจากนั้น เอาคือจ้างปีลงไปก่อนกินข้าว
เออ อาจ้างปีไปเชียร์บอกไฟได้เลยเออล้ำไปเหียแล
อ้่าศูนย์คะแนน
ว ศูนย์คะแนนไปมันแหงล้ำไปน่ะ
ได้ ได้กินละไปควักใหม่
เออ เออ มันแหงล้ำไปน่ะเด็กอะ
อ่า ไม่ได้กินละ
ไม่ได้กินละ
เสียใจด้วย
เฮาเนี่ยไม่ได้กินน่ะ
เฮาเนี่ยไม่ได้กินข้าวอ่ะ
ไอติมน่ะเหี่ยมดเรื่องอ่ะพัดลมเออพัดลำอ่ะพัดลมเป่าโห่โห่เนี่ย เอาไหมจ้างปี เออมันบัดตวงแหมแล้ว
กำลังถึงจุดไคลแม็กเนี่ย
เออเปิ้นกำลังอย่าเอาเข็มกับได้ไปตามเนี่ยเอาแล้ว
อ่า จะเอาเข็มกับได้ว่ะ
เออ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 ล้ำไปเหีย
เอ อลำหมอก
แหงล้ำไป
ลำหมอกอดละเสียใจด้วย
แหงละฮะ เออบอกไปเออ อ่ะ
คิดว่าจะมีไผ่ขายฮือก่อ จะเนี้ยอย่างใดกันดีตุขตาใครให้เงินซื้อเข็มกับได้ภายไหนจะขายฮือมันมีสตังค์หนึ่งเฟืองไผ่บ่พอ บ่ปันนะเป็นเงินเป็นคำมันจะเอาไปแลก ไผ่จะขายให้มันผ่องพรรณ เฟืองเดียวเนี่ยซื้อเข็มซื้อได้เนี่ยไม่อยากขายเป็นห้าบาทพุ่น
เหมือนกันไอตินหน้าบานได้เอาใจใส่ มันได้ยกมือไว้ด้วยความตั้งใจ ของมันว่าจะซื้อเข็มกับได้ จ้างจะมีไผ่กัน เพราะว่ามันไข่ตาลแล้วก็เดินไปพอ
เอาบาทเดียวนี่มาขายมาได้ขายมาได้
เออบ่ได้บ่ได้สตางค์บ่กุ้มกูจะปูดตื่นไก่ตินบาน
เออ ได้ก็เข็มเอาเงินเฟื่องเดียวไปแลกไปล่อยกมือไหวตึงแม่ตึงพ่ออยู่ในกาดในลี่ขอพ่อขายฮือข้าจะไปกินตาลกับมหาเศรษฐี ตึงเนื้อตึงตัวที่มีข้ามีได้บ่ถึงบาท ขายข้าเธอไม่กล้าเอ๋ย ข้าจะเอาไปกินไปตานกับกฐินไม่เลี้ยงกันจะนะน่ะ
จะขายหือได้อย่างใดจะขาดกำให้มันจะวีจะขาดสตางค์ซ้ำบ่ถึงบาทมึงจะเอาเข็มเอาไป ข้าตึงบ่ไข่ฮือ ไปไกลไกลไปเตอะก็ไล่ออกไปมึงจะไปตังใดก็ไป เนอ
โอ้ย
ไป จะไปมานี่สตางค์บ่ถึงบาทได้มาถามซื้อเข็มกับได้เนี่ยเฮ้ย
ไปขอคนใดเปิ้นกาบักขายหน่อเจ้าเนี่ยอย่างใด นั่งเศร้าเดินตัวกาดตัวลีก็ได้ไปตังเมกา เปิ้นเป็นซักเป็นสี ยังว่าเป็นคนใจดีเอาได้เอาเข็มมาแล
เอ
กเอาเถอะ
อยังมีอยู่เนาะ
กูเอ็นดูมึง
จ้างมันเตอะ
บัตุขตะอ่ะกูยอมปูดตื่น เอามาหนึ่งเฟือง
ปั้นกระตึงในหานไอตินหน้าบ้านมาแวดเอาเตอะกูเขาอย่าแจกฮือมึงเอาไปอย่างเวทนาเจนลำข้าก็เอ็นดูไหลลายเอาเตอะมันบ่เป็นไรข้าจะตานไปจะได้ห่
โอ
วง้
ยขอบคุณแม่กาเนอะ
มาเป็นหยัง เอาเตอะไผ่บ่ฮือข้าฮือเหีย
จะเอาได้เอาเข็มไปแบ่งไว้เป็นส่วนจะได้กินห่วมตานห่ว กับพ่อเศรษฐีใจดีได้ตึงได้ตึงเข็มจะกะจะเก่งเป็นซักเป็นสี เฮาจะทำความดีกับพ่อเศรษฐีตูนใหญ่
เอาประเดี๋ยวนี้ได้มาแล้วเนาะ
ได้มาละ อุ้ยขอเอาไปปักต้นกฐินห่วมกับพ่อเศรษฐีครับนะ
ส่วนไอ้ตินหน้าบ้านบักกองว่าได้เข็มไว้ มันก็ยกมือไหว้กับพ่อเศรษฐีใหญ่แหมกำอนุโม ตนาผาธนาห่วมกัน บาเดียวได้กินได้ตานได้ยกมือวานมือไป
สาธุตั้งนี้ต่อวันไปแน่ข้าขอเป็นคนตุกคนจนเป็นชาติสุดท้ายเนอะ ก็ได้ภาวนา ในอกในใจตุกขตะได้ยกมือไหว้และขอศีลขอป้อนขอเป็นคนตุกมาคนแยกคนบ่มีข้าวมีของคนบ่มีบ้านคนบ่มีจองเป็นชาติสุดท้ายเนอะ
เอามันผาธนาจะอีกอะ
ภาวนาขอเป็นคนตุกชาตินี้ชาติสุดท้ายข้าขอกินขอต้านเข็มกับได้นี่เด้อ
มันก็ได้ตั้งใจจนได้เบิ่งได้เงอขอจัดเดียวนี้เนอที่เป็นคนตุก คนจน มันได้ยกมือไว้ ขอให้ได้กุศลสองมือยกขึ้นพนมแล้วมันก็ก้มลงกราบ
สาธุสาธุไปบ่ต้องมาได้ดูถูกดูแควนข้าแหม เกิดมาจากนี้มันโจรบืดกวีก็ขาดบ่มีสตางค์สักเฟืองสักบาทบ่มีเงินไป ทำบุญขอเป็นคนตุกจัดนี้จัดสุดท้ายจัดหน้าจะได้มีคนเกื้อหนุนจัดหน้าขอเกิดเป็นคนมีบุญเหมือนพ่อเศรษฐีเขาพ่อง สาธุสาธุบุญกุศลอันนี้ข้าขอถวายเข็มกับได้เออพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเด้อ
มันก็พาธนา เอาอย่างศรัทธาพี่น้องมันก็ได้เดือดร้อนขอฮือตึกจัดจัดเดียว บ่ได้เป็นคนตุกขอฮือมีคนได้แลเหลียวขอตุกจัดนี้จัดเดียวมันก็ตึงใจใส ขอฮือข้าได้เป็นคนตุกจัดนี้จัดเดียวก็ปอละเนอ
บุญกินบุญตาลดังไปทั่วโลกใต้ พระอินทร์สวรรค์น้องไทยนั่งปอบาได้ตั้งบนพออาจวอน
หยัง
ย้อนว่าบุญกุศลตุ๊กตามัน ขอโผลละบะเดียวเป็นบุญยิ่งใหญ่
เอากรรมอธิษฐานผาธนาของมันนี่นะ
ปาดตก คำผาธนาบุญกินบุญตานหอยทุกขตะฮ้อนไปถึงก้นก้นพระอินทร์
มันได้ผาธนา แล้วได้ยกมือไหว ผลบุญครั้งยิ่งใหญ่ก็ได้ถึงพระอินทร์บนสวรรค์จันฟ้า อันนี้เป็นความจริงนั่งบ่ได้จริงจริงอาจก็ฮอนมาบมาบปนทุมันเป็นจะได้นั่งบ่ได้
นั่งมาได้ละค่ะ
เอาก้นยองก็บ่ได้
มาได้ละนั่งมาได้ละ
โอ้ มันเกิดเหตุอะไรอย่างกันขึ้น
เออ พระอินทร์ยังบนสวรรค์เกิดเหตุอันยังตีปืนลุ่มใต้ขอได้พอ เอาไว้มันเป็นภายใน การยา
เหตุอะไรอย่าง
บุญกินบุญตันยิ่งใหญ่มันเป็นภายใน การหา อาจที่นั่งนั่นกานั่งบ่ได้ขอได้ลงไป
เอาบ้านเกิด
พอ พอลงไปพอสักคำ
ปะโถ
มันเป็นไผเกิดใหญ่ตันใหญ่ใจแน่วแน่ขนาดนี้
มันจะเป็นอะยัง
อ๋อ
อัศจรรย์เตนอพระอินทร์ขอลงมาพอว่าเป็นไผ คนใด เปิ้นว่านั่งอาจมันฮอนพระอินทร์เปิ้นก็สงสัยกำนันก็เลยลงไปมันเป็นไผคนใด กันแน
มันเป็นไผ่ อธิษฐานเตี้ยงมันกินใหญ่ตันใหญ่ขนาดนี้คู่ศูนย์เฮงก้าเหลือเกิน
โอ้
ได้ทะเลงแปลงกายจากตั้งโบนขอลงมาเวกุศลไผ่ก่อนมันผายมันเพก็ขอมาพอ สักกำได้ทะเลงแปลงกายกับมาสองหูเล็งหันขอไปถามสักกำคิงนั่นกุศลมันใหญ่
ป้าโทรไปว่าไอตินนาบานมาไปตานเข็มเล่มเดียว
กุศล กุศลแรงกล้าเหลือเกินจิตใจเที่ยงมั่นขนาด
มากองว่าพระองค์อินเปิ้นได้ยิงได้หันใส่เป็นว่าบุญกุศลใหญ่ที่มันไปกินไปตาน เปิ้นได้ลงไปพอ เปิ้นกระตึงได้หันก็ไอตัวนี้คือไอตินหน้าบานที่มึงไปกินตาลแม่นก่อ
แม่นละ ของแม้นบ่มีค่า เอา แต่ใจเป็นตาลมันนัก
เพราะความตั้งใจ
ความตั้งใจ ตานได้กับเข็มห่วมเศรษฐีเจ้าพ่อพระอินทร์สองหูเลงพ่อจุนลงทามนอนในเม่นคิงก่อไอตุกขัดตะยังมาตั้งอกตั้งใจบาเดียวอานิสงส์ของคิงมันหลายโกนหาปอฮอนเผาเผา
เอา เป็นว่าพระอินทร์ลงไปพอ
จำเป็นได้ลงมาใจพ่อ
ก้นตะแลงไปพอไอ้เนาะ
มันเป็นบุญตาลของไผ่เนาะ
บอกกองว่าป้อนไปหันไอตินนะบานนานหนอ เปิ้นก็ไปลักพ่อว่ามันก็เป็นปอใจ ตั้งอกตั้งใจยิ่งแล้วเพราะว่าความตั้งใจ กำนันท่านก็เลยไปแล้วเนี่ยอย่างใด ไอปี
เอาอีก
้
สูนี่อานิสงส์นัก
เออ
ใครได้ปอนไอ้อย่างใครได้ไอ้อย่างเดียวจะข้าจะเฮือ โอ้ พระอินทร์จำแรงแปลงกายลงไปหายังอาบ้านไปหาไอ้ตีนหน้าบ้านก็ได้ว่าหันนะความจริงมันเป็นคนทุกคนแยกแต่ใจมันเตะแน่จริงได้ตานห่วมใจห่วมยิงสู่ใครได้อันใดฮือบอก
อ่ะ ถ้าว่าเปิ้นคือขอพรได้มึงอย่าขออะหยังอีเนาะ
พอไหม มึงใครได้ไอ้หยังไอ้ตุ๊กตา
พระอินทร์ก็ลงไปถามไอ้ตินหน้าบ้านนานนอเปิ้นก็เลยแต่งล่อเปิ้นเลยถามพอสักกำก่อนว่าขอพรนี้ได้
อ่า ลองใจมันเหรอ อ่า
จะฮือตึงสามประการ แล้วมึงจะขออะหยังลองบอกคือฟังสักน้อย
มันทำบุญหวังผลก็
อ่าประเดี๋ยวนี้
มันทำบุญนี่หวังได้ของได้เข้าก็
ประเดี๋ยวนี้ไปตานเข็มถ้าเปิ้นนึกขอพรมึงอย่าขอหยัง
พระอินทร์ลูกบนสวรรค์แต่งเอาคำถามมาล่อปูนก็ได้ ถามพ่อไอ้ตุ๊กตาปอใจที่คิงกินตาลข้างนี้คิงไข่ได้ตัวตังปัจจัยหรือคิงไข่ได้ อันใดเป็นเงินเป็นคำไข่ได้ไอ้ยังฮือบอก
เออเปิ้นก็แต่งถามพ่อไอ้เนาะ
อ่ะ อ่ะบอกมาเลยอ่ะ เดี๋ยวพระอินทร์จะเอาฮือ
มาเดี๋ยวนี้ก่อนได้ถามไอ้ตีนนั่นก็ได้บอกจะไปเมืองนาเมืองนอกเมื่ออย่าเอาอะอย่างอันใด ขอให้ได้สามอย่างสามประการใส่ใจ ที่ได้กินไปตานไปด้วยความตั้งใจ แน่วแน่
ข้าขอเกิดเป็นคนนะทำบุญเหมือนพ่อเหมือนแม่ตั้งหน้านี้ไปแต่แต่ขอให้เป็นคนใจบุญนะบ่ว่าจะเกิดจากใดพบใดมีกาโคนเกือหนุนขอให้จิตใจของข้าเป็นบุญได้กินได้การทุกปีทุกชาติ
เอาอันนี้พรข้อแรกเนาะ
ที่มันขอขอให้เป็นคนกินคนตานแบบนี้ไปใจใจ
ข้านี้จะขอบ่ฮือได้เป็นคนตุกคนยาก
โอ้ตกละ ตกละ
ฮือเกิดกี่จาติก็ฮือได้กินได้ตาน ฮือข้าได้ทำบุญฮือได้ไปนูนห่วมกันจะเกิดจัดไหนแถมกรรมฮือได้กินได้ต ตานกับเปิ้น
ขออยู่กับพระศาสนากินตาเนื้อองค์พระพุทธเจ้าแบบนี้ไปทุกชาติ ตึงบ่ขออย่างอันใดที่ได้จ๋าได้เอิ้นถึงจะวิทย์จะเคินถึงข้าบ่มีขอฮือจิตใจเป็นตานเหมือนพ่อมหาเศรษฐีถึงบ่มั่งบ่มีขอฮือได้กินตานเหมือนอีลุงอีปู ขอให้เป็นคนใจบุญได้กินได้ตานแบบนี้ครับพอใจละ บ่เอาทรัพย์สินเงินคำอย่างสักอย่าง
มาว่าจะเกิดชาติใด
ข้อหนึ่ง
พรนี้ข้าขอได้อยู่ตานห่วมอีลุงอีปู เฮือได้ตานไป ได้เจอศาสนาพระเจ้า บ่ว่าชาตินี้ชาติไหนเฮือได้อยู่ไปตานไปเหมือนกับวงใหญ่ ทุกท่าน
นี่ละที่ตินบาลมันขอ
อันนี้ข้อแรกเนาะ
เอ อ อันอย่างที่สองก็ได้จีฮือหันพออย่างที่สองนั่นนอขอฮือได้มีเปื่อนดีได้มีกัลยาณมิตรบ่ต้องว่าจะตุกหรือว่าเป็นเศรษฐีขอฮือเป็นเปื่อนที่ดีทำบุญกินตานปอขา
อ๋อขอให้มีเปื้อนที่ดีเนาะ
ขอฮือ แม่นมีญาติธรรมที่ดีที่เขามีใจเป็นกินเป็นตาน
ขอให้มีเปื้อนฝูงและก็ว่ามีญาติเปื้อนดีบ่ได้ขาดก็ว่าทุกชาติเอาไป ฮือกัลยาณมิตรเฮือได้ตั้งจิตตั้งใจบ่ว่าจะเกิดชาติไหนขอให้ได้กินห่วมตานห
ขอ่ให้ข้ามีเปื้อนดีมีญาติธรรมที่ดี
วม เจ้า
อย่างที่สามเหมกำได้มาแล้วเหมส่วน กู้ชีวิตห่วมฮือข้าได้มีเมียดีเมียใจศีลใจธรรมอยู่ด้วยกันเป็นซักเป็นสีมีเปื้อนดีมีเมียดีขอข้าเต่าอีขอน้อมมือกลา
อ๋อตัวเอีย
บอกเอีย
อ๋อ
ถ้าข้าได้มีเมียก็ขอเมียข้ามีศีลมีธรรม บอกอีข้าปอละ
ก่อนว่ามีครอบมีครัว บ่ฮือได้บิดได้ขาดได้ยกมือไว้มือกราบขอฮือได้มีพันยาเป็นคนใจบุญได้มาหนุนนักหนาก่อนว่าเป็นสีพันละยาขอฮือเป็นตีหาใคร
มาขอเงินไม่แต่เฟืองเดียว
เจ้า มาขอสต งบ่ขอสินทรัพย์อย่างสักอย่าง
ข่าวหูไปถึงเจ้าเมืองชื่อเสียงดังเหนือดังใต้พี่น้องเจ้าบ้านหูไปจนไขว้เรื่องไอตีนหน้าบ้านได้พรจากองค์อินที่ลงมาจากเมืองสวรรค์นะเจ้าเมืองเปิ้นอยู่ในวังเลยห้องไอ้ตุ๊กตาเข้าเฝ้าเหียก่อน
โอ้ ห้องไปเนี่ยอย่างนี่กำลังจะเป็นโตดอย่างอ่ะ
เจนะ ไปเอาตัวมันมาให้ข้าพอโลไอ้ตุ๊กตาเนี่ยมันหน้าอย่างใด
เอาล่ะ สำว่ากะตังเจ้าเมืองห
ให้หัน
ูเรื่องเด็ดขาด
เออ
ก็เลยได้เป่าประกาศฮือไปยับ มันมา
ไปเอามันมากำ
ทหารเสนาอามาตย์ขอฮือไปบ่มีปัญหาขจายเอาตัวมันมาข้าตึงใคร
ใครหันแน่มันมาเดี๋ยวนี้ไอ้ตุ๊กตาเนี่ยเออมันเป็นอย่างใดเนี่ยเออ
พอ มันเป็นอย่างใดเอาล่ะ อย่าใดแน่
ตั้งเจ้าเมืองก็ตึงไข่ปะเตโน มันเป็นอย่างใดกัดนอมันตึงดัง นอใน ข่าวว่าได้กุศลเฮง บุญก็ได้นักได้หลายตุ๊กตามันเป็นคนใดเจ้าเมืองไข่หันนาคะนาดห้องมันมาห้องมันมา
เอาล่ะอย่าใดแน่
อ่าไปยับมันมาเฝ้ากันเลย ได้ข่าวว่ามันได้บุญได้กุศลนักเหลือเปิ้น
ท่านเลยสั่งฮือทหารหมู่เหล่าเสนาอามาตย์ฮือไปยับเอามาเด็ดขาดข้าตึงไข่หานสักกามรูปร่างหน้าตา แต่ตักมันจะเป็นอย่างใดกันได้ยินว่าไอ้ตินนะบานมันเป็นอย่างใด แต่นอ
โอ้มันยังเป็นคนได้บุญนักได้กุศลหลายหมอกเข็มกับได้ตานไปเล่มเดียว เนี่ยเมื่อมันเข้านายเมืองเจ้าเมืองใดพอก็เลยถามเลยล่อเป็นกุศล อันไหนที่สู่ได้อันนักเหลือเปิ้นตึงไข่ถามบ่เข้าใจ อันว่ามันเป็นอย่างใดเป็นบุญกุศลนี่ได้นักเหลือหมู
โอ้สะดุ้งสะเดงกันได้ว่าป้าจะยับมาประหารอี
่ อ่า บัญญับไข่หูบ่ได้อย่างมาได้นักตาลเข็มกับได้เล่มเดียวอย่างมาได้นัก
อ๋อ ไอตินนะบานแก้ไขว่าตั้งใจเด็ดขาดตีไปห่วมกับเจ้าภาพข้าได้ตานแหมกำเข็มเล่มเดียวเหียเต ตีไปตานห่วมกันส่วนตัวไอตินนะบานมานบ่ได้ฟานอันใหญ่ ข้าบ่ได้ผ่านนะอย่างข้าตานเข็มเล่มเดียวตะอันนะท่านเจ้าเมือง
โอ้ย ตานหมอกเข็มเล่มเดียวอย่างได้กุศลอ่อนใหญ่เจ้าเมื องตึงบอกเข้าใจจะเงี้ยอย่างใด กันดีอันบุญหลายบุญนักสู่ตานห่วมกับเศรษฐีอันว่าบุญที่คิงมีเจ้าเมืองนี้ขอแบ่งได้ก่อน
เอามาไปแบ่งบุญไปได้วะน่ะ ส่วนไอ้ตินนะบานรูปร่างมันบ่ใจลอจะขอแบ่งบุญแต่นอข้าจะแบ่งฮือยังได้ ข้าไปตานเข็มเพราะมีความเลื่อมใส พอข้าตั้งจิตตั้งใจและจะแบ่งอย่างใด ฮือท่านข้ากับจ้างแบ่งนะท่านเจ้าเมือง
แบ่งบุญนี่หากไม่เคยให้ได้แบ่งสักเตื้อเนาะ
แน่ ข้าบอกฮูจะเนี่ยใดอ๋อ
เจ้าเมืองนอฟ้า กับพี่น้องเจ้าบ้านนะจะเงี้ยอย่างใดกันนั่นจะขอแบ่งบุญเอามาตุกงาคตะกุศลแรงกาจะเงี้ยอย่างใด ดีหาแบ่งเตอะแบ่งบุญกุศลเอามาเจ้าเมืองไข่ใด เหมือนเพื่อเอ
เดี๋ยวท่านิ
ดนะ
ข้าจะแบ่งหรือท่านอย่างใดมันไม่ใช่เป็นอย่างเงินอย่างทองหรอก
เออ เออเอ้ยเอ้ยเอ้ย
แล้วก็นักดนตรี ก็บัดเดี๋ยวนี้จะให้ข้าแบ่งบุญอย่างใหญ่เนี่ยข้าก็บ่ได้เอามาเป็นกระสอบกระสอบแล้วข้าก็ไปยกมือไหว้ตะอันนะท่านเจ้าเมือง
บุญเวลาใครได้กับเปิ้น
เออ
ทุกตะบอกโอ้ท่านเจ้าเมืองข้าได้บุญจากข้ากุศลจากข้าเนี่ย
อืม
เออแกคือโยกมือไหว้ท่วมหัวท่วมเก่า
เออ
อนุโมทนาสาธุห่วมกับข้า
อืม
บอกอีท่านก็ได้บุญแล้วเอ
เจ๊ป่ะ อ๋อ
อเนี่ยยังตาเจ้าเฮาหันไม่เลี้ยงกันจนาเนี่ยเปิ้นไปกินไปตานองค์กฐินเป็นล้านล้านไปเนี่ย
เจ้า
เฮาบ่มีหอมกับเปิ้นเนี่ย
เออเขาอยู่ตรงนอก
เฮาเมาซออยู่เนี่ย
อืม
เออเฮายกมือทั่วหมอสา
สาธุ
ธุอนุโมทนามิ
เออจีอี้เขาก็ได้แล้วเนาะ
หมอกอี เฮาก็ได้ห่วมไม่เลี้ยงการจนาแล้วเนาะแม่เนาะ
อ๋อ บ่ได้นักก็ได้น้อยก็ถือว่ามีส่วนร่วมแล้ว
แม่น แต่ใจเฮาต้องเป็นปีติกับเปิ้น
เจ้า
เออบ่ใจหันเปิ้นกำขันเข้าว่าในบืนปากสิเปิ้น
บ่ใจว่า แหมแหมพอละ
ซาลาเปา
อืมขอร้องเตอะอีเนาะ
ใจนี่ถึงมาได้นะแม่เนาะ
บ่ได้เนาะโอ้
ทำบุญเอาหน้า มาได้กับเปิ้น
อืมบ่ได้ก็เปิดละ
มาได้
หันเปิ้นกำคันเข้ามากำต้นมา
เออ อ่า
อีเนาะ
อ่า เอีย
มันจะหมอกใดอีก
ตึงร้อยว่ะ